CFA official in charge of supplying weapons to UNITA. The target stays at Nova Braga Airport. Head to the airport first. ก่อนอื่นผมจะต้องกราบขออภัยทุกคนเลยวันนี้จะเป็นมิชชั่นแรกเอพิโซดแรกพาร์ทแรกคลิปแรกที่ผมทำ all task ไม่ได้ผมขอโทษจริงๆมันเป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วก็เรามาดูกันว่าเพราะอะไรแล้วกันนะพยายามทุกวิถีทางแล้ว target's predicted location. the target all around and plan carefully before moving Check in. อันนี้มันไม่ได้จริงๆอะทุกคนแบบผมต้องขออภัยจริงๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือผมจะต้องกราบขอบคุณฮอร์ล้ำเนี้ยที่มันมีทัชหนึ่งที่เราจะต้องเอาบลูพริลส์จากฮอร์ทำให้มัน no traces ไม่ได้แบบโอ้โหสบายใจมากเลยก็น่ามาดูกันเลยดีกว่าคลิปนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะว่า ข้อมูลหนักมากเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าพาร์ตต่อไปนั้นจะใส่เทปไม่ได้แล้วเรามีเทปที่ต้องใส่กันนั่นก็คืออาวุธที่เหนือกว่าเมทัลเกียร์ที่ฮิวอวยได้พูดไว้ในพาร์ทที่แล้วด้วยแล้วก็เกี่ยวกับโรงงานที่เราไปเจอพาร์ทที่แล้วว่ามันเป็นโรงงานอะไรกันแน่เพราะงั้นโอ้โหยิงไม่โดนสวยละการยิงไม่โดนทำให้เราเสียเวลาไปอ่ะ จริงๆไม่ต้องเอาคนเมื่อกี้ลงก็ได้นะแต่ผมเอาลงเพราะว่าผมจะได้เดินสะดวกหน่อยต่อไปก็ต้องเก็บคนพวกนี้ให้หมดเลยที่ผมเลือกยิงเพราะเราต้องรีบครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มันกำลังจะมาแล้วเราจะต้องเอาพวกนี้ออกไปเพราะผมจะวางซีโฟตรงนี้ผมไม่อยากให้เขาโดนซีโฟตาย นั่นคือเหตุผลที่ต้องเก็บเขานะมาอยู่ตรงนี้พอโอเคแล้วข้างบนมันก็จะได้ยินเสียงเราเราก็จะไปจัดการข้างบนด้ะฮะไม่ข้างบนไม่ลงมาเอ้าลองครั้งที่แล้วมันยังลงมาเลยทำไมไม่ลงมาไอ้นี่มาแทนเหรอเฮ้ยข้างบนไม่ลงมาเฮ้ยพอจะมาแล้วไม่ได้ละ ต้องรีบไปแล้วถ้าขเขาเห็นจะเสียเวลาไปม,มากกว่านี้อีกเออไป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 อ๋อไม่เห็นโชคดีนานแล้วโอเคมาพูดถึง มาพูดถึงมิชชั่นนี้กันดีกว่าว่ามันพึ่งลงมาตอนนี้อุ้ยอุ้ยมาพึ่งอะไรตรงลงมาตอนนี้แล้ว้องอีกทีก็ลงมาตอนเมื่อกี้นั่นก็คือเป็นคนพ่อค้าอาวุธก็คือทัสกนึงก็คือเรามาเอาตัวเจ้าหน้าที่ CFA คนหนึ่งที่พ่อค้าอาวุธเนี่ยจะมาเจรจาด้วยแล้วก็มีทัสกนึงก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็ต้องเอา b l u e p r นมาจากอลํานี้แล้วผมก็ลอง หลยหลายอย่างแล้วลองโดดเข้าไปในฮอแล้วอะไรยเงี um ้ยมันจะไม่เจอบูฟิ้นต้องทำลายก็ผมก็ต้องก้มกราบขอบคุณพอลำนี้ด้วยที่บังคับให้ผมต้องทำลายจะได้ไม่ต้องโนวกเิสจะได้ไม่ต้องลำบากกันเทแล้วเนี่ยมีใส่สูตรอยู่คนเดียวในเกมอะ โผล่สแกนไม่ทันและนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ CFA ที่เราจะต้องเมาตัวไปคนนี้สแกนไม่ติดติดหน้าไม่ได้ทุกที Spoker: Toe jy here, meneer. Ek het gehoor dat die man by die polisiealtyd beskik was. Die legendariese hiersgebaar. Niemand het my vertel dat ons teen iemand soos hy gestaas gekom het. Ons kontrak is slegs spesifiseer dat ons die spesialiteit van skerm en fotaskop bekom, en hulle dan te pakse. Beskerming teen IRs gerig teen die derde generasie, heel ander effek. Ek het genoeg gehoor. Vereens, let ons ons inspeksie om afdraai. Wys my die plek. Begryp?

Cypher couldn't function without the communications network DARPA's built. Meaning, Cypher has to be a part of the Pentagon. Or at least, the two are joined at the hip. DARPA is a driving force behind human cloning. It's a pretty high priority project for them. And this Dr. Clark? Some say he's a pivotal player in Cypher. But that's not all. Every cell nucleus in an organism contains the genetic information for that organism. Think of it as a blueprint for life. Clark appears to be working on how to decode this information and rearrange it at will. If you could do that, it would mean being able to custom design human beings for specific purposes. Can you believe that? Suppose for a moment that this is all fact. A man of your talents... If your genetic information died with you, that would be a terrible loss for mankind. But what if mankind could preserve you for future generations by cloning you? All right, enough. I get the idea. Look, I know it's inductive reasoning, but this weapon to surpass Metal Gear they're developing in Africa, I believe it's something that uses this new technology. <sighs> Speaking as a fellow scientist, it chills me to the bone. That's rich coming from you. If genes serve as our blueprint, then I wonder if they include an impulse that drives us to tweak the design. Can you imagine that? Genes encoded with information that wants its children to decode it. Is life itself putting the direction of our next evolution in the hands of scientists? I guess it would take some real arrogance to believe that. And yet, it could be what cipher's after. Dit is die suidelike. Henge. Die dalk het al beter daar gesien, maar ons gaan dit regmaak in 'n japrak. Twee rye inde. Dis goed, dis die nodige hengel, so vloei soos die een. Ja, hulle is dieselfde ontwerp. Dis 'n bietjie ver om te koop. Kom ons vat die kaart. Geslis. Dis niks dan. I think you're barking up the wrong tree. But that was an interesting story. It'd make a good movie. You have to believe me. Where'd you hear all this anyway? Where? I just overheard it in bits and pieces while I was forced to do that research for them. Right. Wait a minute. Look, I want to help you. I want to be of service here. I'm risking my life with this. Is that so?

You saw in that devil's house. Poor bastards. All strapped down to the beds with those lumps on their chest. The medical staff tell me they were probably a type of cyst. Cysts can get that big? In some cases, yes. But supposing they're a kind of atheroma forming on the surface of the skin, the size is just too big and the appearance is all wrong. In the end, the medical team were at a loss. Those lumps were like nothing they'd ever seen. The fluid you said you got on your prosthesis when you touched one was burned off in the fighting, and the factory burned down too. None of the tests we did once you were back at the base revealed a pathogen that could have caused them, meaning we don't have a single sample to work with. Everything went up in flames. What worries the medical team most is whether it's contagious, whether there's a chance we could end up like that. And Mother Base's sanitation control has always been strict. After all, war is great at transporting diseases.

dat hangers nou. Dis dit die hoogtepunt wat ek weet sekerlik kom nie. Jy en jou manne sal 'n terslag gewonder ons vir die volgende fase. Ons gaan die liggawe gebruik as afsetpunt vir die verkoop van nuus. Die verkoop van nuus. Jy jy sien. Dit dit dis wat ons doen. Natuurlik is die verspreiding van kernwapens 'n kopsak, maar wat as jy 'n atoombom op enige plek kan bou sonder spesialist fasiliteite? sonder hoëgraad Iran. Dis die nuwe saak om te deel. Dink net aan die markandeel wat ons kan betrek. Meneer is nie ernstig nie. Ek is altyd ernstig. Jou verkoopsroetes gaan onvervangbaar wees en om te dink, as jy nie 'n nuuksit het, sal die MPLA ook volg. Betaling sal uitsluitlik groot mynregte wees en nie spaar. Maar sedert die oliebaronne Amerika se voorregstelsels verlam het, sal daar altyd 'n mark vir olie wees en nie tesit demanda sal nogal 'n lekker bydei wees. 'n meisie se beste vriend natuurlik, hè. Dis PA vir jou. Elke sakker se skrou en 'n girlfriend is deel van ons bemarkingsplan. Die Afrikaner mors net al geld, koop wapens om mekaar uit te moord. Die regte wêreld. Dag smaaks, nee my broer. Oh, vertel dit vir wie ook al, my verf. Ons is 'n oorlogsmakers. Ek erken dit. Ons maak 'n lewe met bloedgeld. Sonder oorlog is my manne berg. Dit is ons enigste uitweg van alle ander industrie is uit die streek verdryf deur 'n koloniale mag wat min slaag. Dis omtyd al wat ek kan hanteer. <laughs> toe gat jakkals. Het jy genoeg gesien? Dra die onsop verby is. Jy maak 'n skusse dopant. So ons sou saam gestem het. So jy wil die kans verspeel, die grootste besigheidskans wat reguit jou kant toe gekom het. Is vlei met my. Niemand sal wel jou plek oorneem. Maak nie saak wat ek of jy doen nie. Die gete van die ekonomie sal sy gang gaan. มันจะต้องมันจะเป็นต้องมีเวิร์มโฮะซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่ใช้เวิร์มโฮในการเล่นเล่นเกมเพลย์ของผมอ่ะเพราะมันมันไม่เหมือนจริงมากๆจนผมไม่ชอบอ่ะยกเว้นที่แบบว่าถ้าผมมีมันแล้วแล้วมันก็ จะมีคลัสหนึงที่จําเป็นที่จะต้องใช้แต่ถ้าแบบไม่ใช้ได้ถึงแมบบ้ว่าเกมจะยากขนาดไหนในขณะที่ไม่ใช้ผมก็จะไม่ใช้มันโอเคไหมเหมือนกับครั้งที่แล้วที่ผมเล่นโนเทร c e s ที่จําเป็นต้องจี้ทุกคนในค่ายนั่นอะ่ะถ้าเกิดผมมีเวิร์มโฮนะผมเอาขึ้นหน้าด้านด้านเลยอ่ะมันก็ยังไม่ว่าอะไรไอ้พวกเนี้ยคือแบบความง่ายยากต่างกันเลยแต่ผมจะยอมไม่ใช้อ่ะเพราะมันไม่สมจริง คือมีเทคโนโลยีขนาดนั้นไปไกลกว่าภาคสี่อ่อะ <dentro> ม่เป็นไรเรามีเวลาเยอะมันเดินกันช้า นี่ก็จะจะได้ทุกทัสแล้วเนะี่ยก็จะเหลือทัสเกีที่ไม่ได้นั่นก็คือเอาคอนเทนเนอร์ที่อยู่ในในแฮงเกอร์นั้นขึ้นอนะ่ะ เดี๋ยวจะทเดี๋ยวจะให้ดูด้วยตอนหลังอะ่ะอุ้ยมันเห็นเราเฮ้ยแต่มันก็ไม่น่าจะขึ้นมาได้เนาะไอ้พวกเนี้ยเราเข้ากำแพงนี้ได้ก็น่าจะรอดแล้วทำไมไม่หายกะมันจะตามขึ้นมาจริงเหรอถ้ามันตามขึ้นมานี่แบบหาที่หนีไม่ได้นะอ๋อไม่ตาม มันไม่ตื้อขนาดนั้นหรอกยวจะให้ดูด้วยตอนท้ายว่าผมพยายามขนาดไหนอะ่ะพยายามคิดหาทางเอาคอนเทนเนอร์พวกนั้นขึ้น the enemy Ek strek pas dit dan. Skrif is hulle ook aan die stad. Eintlik was dit kans met die ou wat alles gehandle het, maar hulle almal gesterf. Nou is hy so beset met van die pyl op die kant van my grot. Skrap. Ek glo hulle is nie. Goeie storie. Net is dit net ek sien dit. Jy weet iets. Hy weet iets, iets te maak met, met die eksperimente wat killer mense gevoel het van soya batee wat was selfs hoogs aan die pasga. ไม่ไปไหนหรอเมื่อกี้มีบลูปรินอะไรขึ้นโอเคที่รอให้มันเดินมาขนาดนั้นเพราะว่ามันจะได้เดินไปใกล้ประตูไงเราจะได้ไม่ต้องแบกมันไกลมากผมไม่มั่นใจว่าพอมันจะเห็นเราหรือเปล่านะก็นั่นแหละครับ ฮอมันก็จะจอดตรงที่จุดที่เราวาง C4 พอดีแล้วก็ใช้ C4 ได้แล้วก็ไปเอาบลู e รินท์นั่นแหละเราเอาพวกนี้ขึ้นเอานี้ขึ้นก็ได้อคลาสหนึง่ง has updated. been ขาดอีกอันเดียวก็คือคอนเทนเนอร์ที่อยู่ในอาคารไม่สามารถทำอะไรได้ต้องขอโทษด้วยเราก็จะเกาะคอนเทนเนอร์กลับนะครับแต่ว่าไอ้นี่มันอาจจะเห็นเราเพราะเราไม่มีเวิร์มโฮล best boss the one and only extracted he says he wants to work for us having talked to him he doesn't seem that bad a guy apparently the arms dealers people demanded they prolong the conflict and he couldn't go against the management that doesn't excuse everything he did but his skills will make him a useful asset let's put him to good use i've tossed that arms dealer in the break the way he tells it he worked in logistics with the south african army but he was headhunted by saner Whoever gave him the orders would only have been a pawn of Skullface anyway. But apparently he hasn't been in contact for some time. He doesn't know much about Saner, not even what its president looks like. Just another cog in the machine. We've begun development on that new Battle Gear weapon that Emmerich was talking about. If you want to see how development's going, come take a look for yourself. แค่นี้นะมาให้ดูแค่นี้เนี่ยนะเราขึ้นไปคุยกับฮิวี่ได้ไหมมีทางขึ้นไปหาฮิวี่ไหมเนี่ยเผื่อว่ามันมีอะไรคุยรู้สึกประตูนี้ประตูออกแน่นอนเนี่ยให้กด e ออกก็ต้องมีทางขึ้นไปหาประตูนี้หรือว่ามันจะบังคับไม่ให้เราคุยกับฮิวี่ี้เกียจให้ คริสโตเฟอร์พูดใช่ไหมภาคไม่มีทางขึ้นไปเนาะต้องเข้าประตูนนะโอเคผมลองแล้วนะนะนี่เป็นการลองก็คือจะเอารถถังมาดันสามารถดันออกไปได้ไหมแต่ว่าดูดิ คอนเทนเนอร์ er, มันหนักกว่ารถถังเชียวหรอมันไม่ขยับเลยอะแล้วถ้าผมยิงเนะ่วิ่งแน่นอนก็เลยไม่ยิงถึงยิงก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะมันไม่ขยับเลยอะทำลายหลังคาแล้วก็ซีโฟน่าจะเป็นอะไรที่รุนแรงที่สุดที่ผมมีนะตอนเนี้ก็เลยลองทําลายหลังคาดูถ้าทําลายได้ ถ้าทำลายอาคารนี้ได้มันก็จะได้บอกว่าเอาขึ้นได้ไงหลังคาคุณทำด้วยอะไรเนี่ยไม่พังได้ไงหลายลูกนะเนี่ยโอ้โหแล้วผมจะทำยังไงอะก็ถือว่าผมลองทุกมิตีทางแล้วนะ แล้วก็ถ้าเอาขึ้นตอนนี้มันก็ไม่ได้ก็ศูนเปอร์เซ็นต์ก็ลองดูแล้วกันยอมเสี่ยงเงินให้ดูเลยก็ผมพยายามแล้วโอเคมันไม่มีวิธีอะไรทำได้อ่ะโอเคถ้าทำลายประตูนี้ได้แต่ประตูนี้มันไม่พังแล้วละ่ะถ้าหลังคาไม่พังประตูก็ไม่พัง ไม่มีหนทางอื่นนะครับเขาไม่ปล่อยหนทางอื่นให้ผมเลยอะจะเอารถถังยิงยังไงก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วะจริงๆหรือถ้าสมจริงยิงก็พังเราก็ไม่ได้อะไรมันเราก็ไม่ได้มันกลับบ้านอยู่แล้วะถูกไหมถ้าไม่มันไม่สมจริงอยู่แล้วมันก็ยิงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วยิงเครื่องบินไปไ